ครับผมสวัสดีตอนเช้าตอนนี้เปิดร้านแล้วนะครับ ลูกค้ามากันสองท่านก็มาประเดิมเลย ประเดิมโดยการสั่งหม้อไฟใหญ่ที่สุดของทางร้านนะครับ ที่ร้านจะใช้ชื่อว่าห้าขุนพลหม้อไฟก็จะประกอบไปด้วยทั้งห้าอย่าง หางวัว เอ็นแก้วน่องลายตีนวัว และก็ตัวเดียวอันเดียวในหม้อใหญ่ที่สุดนะครับผมในราคาหม้อนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มากันแค่สองท่านก็สั่งได้ครับผม ถ้าคิดว่าอยากจะทานครบทุกอย่างในบรรดาห้าอย่างก็สั่งหม้อนี้เลย หม้อนี้จะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สั่งคู่ไปกับข้าวหมกไก่หนึ่งจาน ข้าวหมกเนื้อหนึ่งจาน แล้วก็ยังจะสั่งยำเอ็นแก้วน่องลายอีกหนึ่งจานสำหรับสองท่าน ถือว่าทานเก่งอยู่นะครับผม ใครอยากจะลองทานรสชาติแบบนี้นะครับผม หน้าตาแบบนี้รสชาติจะจัดจ้านแค่ไหนนะครับ แวะมาชิมกันได้นะครับ พิกัดถนนเลี่ยงหนองมนนะครับ ให้พิมพ์ชื่อร้านซุปหางวัวถนนเลี่ยงหนองมนที่ Google ได้เลยครับ ขอย้ำว่าแผนที่ที่ Google จะตรงนะครับ พิมพ์ชื่อร้านซุปหางวัวถนนเลี่ยงหนองมนนะครับผม แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นของทุกๆวันครับผม สวัสดีครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นเมนูยำนะครับ จะมีสองอย่างนะครับ มียำเอ็นแก้วบวกเนื้อน่องน่องลายนะครับผม ไม่มีไขมันนะครับ รสชาติจัดจ้านนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันสำหรับจานนี้นะครับผม ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ลูกค้าสามารถสั่งเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มร่วมกันกับซุปหม้อไฟซุปรวมของที่ร้านได้เลยนะครับผม ในราคาจานนี้จะมีวัตถุดิบอยู่สองอย่าง มีน่องลายกับเอ็นแก้วนะครับ ใสๆเปื่อยๆนะครับ เอ็นแก้วแบบนี้นะครับผม หน้าตายำประมาณนี้น่องลายไม่มีไขมันนะครับ เปื่อยๆนะครับผม อยากลองชิมแวะเวียนมาได้นะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณมากๆเลย จานนี้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สั่งคู่กันได้ครับกับซุป ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ